ช่างซ่อมนาฬิกาแห่งหมู่บ้านที่ไร้กาลเวลา อาเธอร์ ช่างซ่อมนาฬิกาเพียงคนเดียวในหมู่บ้านเอธานัส ก้มลงมองนาฬิกาเรือนเก่าที่ไม่มีเข็มเดิน ทุกคนในหมู่บ้านนี้เป็นเช่นเดียวกัน พวกเขาหยุดอายุไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ไม่มีใครแก่ขึ้น ไม่มีใครเจ็บป่วย และที่สำคัญ ไม่มีใครรู้สึกถึงการผ่านไปของเวลา อาเธอร์ไม่ใช่คนจากที่นี่ เขาเดินทางมาถึงเอธานัสเมื่อหลายปีก่อน และค้นพบความลับอันน่าพิศวงของหมู่บ้านนี้ ผู้คนที่นี่ดูมีความสุขดี พวกเขาหัวเราะและเต้นรำในแสงแดดที่ไม่เคยจางหายไป แต่ในแววตาของพวกเขานั้น มันว่างเปล่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา อาเธอร์พยายามซ่อมแซมนาฬิกาโบราณประจำหมู่บ้าน ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของคำสาปนี้ ทุกคืนเขาจะเฝ้าดูเข็มวินาทีที่หยุดนิ่ง และได้ยินเสียงกระซิบที่แว่วมาว่า ปล่อยให้เราอยู่แบบนี้ อย่าพรากความสุขของเราไป แต่สำหรับอาเธอร์ การใช้ชีวิตปราศจากเวลาไม่ใช่ความสุข มันคือการติดอยู่ในกับดักที่ไม่มีวันสิ้นสุด และความทรงจำที่ไม่มีวันจางหาย กลับกลายเป็นภาระอันหนักอึ้ง ในที่สุด อาเธอร์ก็ซ่อมนาฬิกาจนสำเร็จ แต่เขากลับลังเลที่จะใส่เข็มวินาทีตัวสุดท้ายลงไป เขาหันไปมองเด็กหนุ่มและเด็กสาวคู่หนึ่งที่กำลังหัวเราะกันอย่างร่าเริง เขาเห็นตัวเองในตัวพวกเขา เขาเคยรักใครสักคนอย่างหมดหัวใจ และตอนนี้ความทรงจำนั้นก็ยังคงสดใหม่ราวกับเกิดขึ้นเมื่อวาน ถ้าเข็มเดิน พวกเขาจะแก่ขึ้น พวกเขาจะป่วย พวกเขาจะตาย ความคิดนี้ผุดขึ้นมาในใจ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็นึกถึงความสุขของการได้ใช้เวลาอย่างคุ้มค่า นึกถึงความรู้สึกที่ได้เห็นความรักเติบโตขึ้นตามกาลเวลา ไม่ใช่แค่หยุดนิ่งอยู่กับที่ อาเธอร์ หลับตาลง แล้วใช้คีมเล็กๆ หยิบเข็มวินาทีทองคำใส่ลงไปในนาฬิกาอย่างแน่วแน่ ทันทีที่เข็มเริ่มเดิน เสียงติ๊กตอกก็ดังขึ้นก้องกังวานไปทั่วหมู่บ้าน ผู้คนในเอธานัสหยุดนิ่ง พวกเขารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง ร่างกายที่เคยคงที่เริ่มสั่นไหวเล็กน้อยในห้วงเวลาที่กำลังไหลไปสู่ความไม่แน่นอน แต่แล้วรอยยิ้มก็ค่อยๆ ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของพวกเขา มันไม่ใช่รอยยิ้มที่ว่างเปล่าอีกต่อไป แต่มันคือรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและความหมาย เพราะตอนนี้พวกเขาไม่ใช่แค่คนที่มีความสุขตลอดไป แต่เป็นคนที่มีชีวิตอยู่ และพร้อมที่จะรับมือกับทุกสิ่งที่จะเข้ามาในอนาคต